ถ้าเด็กมกรุงเทพย้ายไปเรียนคณะอื่นได้1วัน อยากไปเรียนคณะไหน เพราะอะไรไปดูกันเลย ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบียร์ครับ
เรียนคณะอะไร
นิเทศอินเตอร์ครับ
ถ้าย้ายไปเรียนคณะอื่นได้1วันเนี่ยอยากย้ายไปเรียนคณะไหนเพราะอะไร
อยากไป entrepreneurship ครับ เพราะว่าส่วนตัวสนใจเรื่องแบบพวกการทำ business การแบบ startup ครับ ก็เลยอยากไปดูว่าเขาสอนอะไรกันบ้าง
แล้วคณะตัวเองเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไร ตอนนี้สนุกไหม
ตอนนี้เรียนเกี่ยวกับ media ครับ แล้วก็พวก business model ก็สนุกครับ สนุก
ชื่อฝนค่ะ เรียนธุรกิจการบินค่ะ อยากย้ายไปคณะนิเทศศาสตร์ เพราะว่ารู้สึกว่ามันหลากหลายสาขาแล้วมันก็แบบดูน่าสนุกดี
แล้วคณะที่ตัวเองเรียนอยู่ตอนนี้เรียนเกี่ยวกับอะไรมันดียังไง
มันจะแยกออกเป็น in-flight ground แล้วก็จะมี ramp ค่ะ จะแยกออกเป็นแต่ละสาขาไป ความยากง่ายมันก็จะไม่เท่ากัน อย่างนี้เรียน ground ทำเกี่ยวกับภาคพื้นในสนามบิน จะต้องเรียนเกี่ยวกับ code airline ก็ค่อนข้างที่จะยากปวดหัวมาก
น่าจะสนุก สนุก
ปวดหัวแล้ว
สนุก
ชื่อเพลงค่ะ
เรียนคณะอะไร
เรียนบริหารธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ อยากไปเรียนคณะนิเทศค่ะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบกล้าแสดงออก อยากรู้ว่าเขาต้องเรียนอะไรแบบไหนกันบ้าง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไอทีค่ะ
เรียนคณะอะไร
เรียนนิติศาสตร์ค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าย้ายไปเรียนคณะอื่นได้1วัน จะย้ายไปเรียนคณะไหนเพราะอะไร
อยากเรียนนิเทศค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าดูแบบมีอะไรทำสนุกสนุกใช่
มีอะไรคะ สนุก
ชื่อเหมยค่ะ เรียนการตลาดดิจิทัลค่ะ อยากไปนิเทศค่ะ รู้สึกว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะดี
มาถามน้องๆกันบ้างดีกว่าว่าอยากเรียนคณะไหนสาขาอะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้มาอ่าน เดี๋ยวไว้มาอ่าน